ครับ
ครับว่าไงครับ พูดใหม่ครับไม่ได้ยินครับ
ครับ อันนี้ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมเบื้องต้นนะครับจากการที่ทางเบนจามินนะครับตรวจสอบข้อมูลนะครับตรวจสอบสินค้าจากคลังสินค้าครับผม
ครับ
พบว่าในส่วนของทางเคสแล้วก็ทางฟิล์มอะครับผม
ครับ
ยังไม่มีกำหนดในการนำเข้าเลยนะครับตรงนี้
อ๋อครับแล้วที่สั่งจองไปนานๆเนี่ยครับ
ไม่ทราบว่า
ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
ยังไงนะครับ ยังเลยครับผม
อ๋อ แล้วตอนนี้มีอะไร
ครับผมอันนี้เบื้องต้นจะมีในส่วนของสินค้าจะเป็นแค่ จะมีแค่อะแดปเตอร์อยู่อะครับผมตรงนี้ ไอตัวเคสแล้วก็ตัวฟิล์มอะครับตัวนี้ยังไม่เข้ายังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดเลยอะครับผม
อ๋อ ครับโอเคแล้วตอนนี้จะส่งอะไรมาให้ลูกค้าก่อนครับ
ยังไงนะครับ
ถ้าผมรอนี้ส่งอะไรมาให้ลูกค้าก่อนครับ
คือถ้าเหมือนว่าสะดวกรอถ้าได้นะปัจจุบันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จะเป็นในส่วนของทางอะแดปเตอร์อย่างเดียวอะครับผมในส่วนของตัวเคสกับตัวฟิล์มอะครับผมตรงนี้จะยังไม่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
อืม
ก็ประมาณช่วงไหนครับให้รอถึงประมาณช่วงไหนครับ
ครับผม ตรงนี้ทางเบนจามินจะไม่มีกำหนดที่แน่ชัดเลยอะครับผมเพราะว่า
อ๋อ
ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาแจ้งมาว่าตรงนี้ของยังไม่เข้าเลยอะครับผม
อ๋อ แล้วไม่ทราบว่าทำไมช่วงนั้นถึงเปิดรับออร์เดอร์นะครับผม ทั้งที่ของยังไม่เข้านะครับ
อืม เพราะว่าเหมือนเราทางเราเปิดไปแล้วในส่วนของความต้องการของคุณลูกค้าครับผม
ครับ
มีความต้องการที่ เยอะเลยครับผมซึ่งพอเรารันข้อมูลดูอะครับผมทำให้เหมือนแบบความต้องการของลูกค้ากับทางออเดอร์ที่เรามีอยู่อะครับไม่เพียงพอในการ
ครับ
จ่ายให้ แบบโอนออกให้กับลูกค้าครับ
อ๋อครับ ถ้าให้รอประมาณถึงช่วงไหนครับไม่ทราบว่า
ครับผมไม่ทราบ
ถ้าให้ผมรอนี้มันถึงประมาณช่วงไหนครับประมาณนะครับที่จะได้รับของนะครับ
จะตรงนี้จะไม่มีกำหนดที่แน่ชัดเลยอะครับผม
อ๋อครับ
ใช่ครับถ้าคุณพานุพัฒน์นะครับสะดวกเป็นรับในส่วนของอะแดปเตอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่ตรงนี้ rate ราคาจะอยู่ที่ประมาณ254.60นะครับผม
ครับงั้นเอาเฉพาะอะแดปเตอร์ก็ได้ครับผม
รับเฉพาะอะแดปเตอร์นะครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ก็ส่งตามมาก็ได้ครับผมถ้าส่งตามมานี่เราก็เสียตามราคาสินค้าใช่ไหมครับ
ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็คือตามโปรโมชั่นนะครับผมแต่ตรงนี้คือเหมือนว่าของยังไม่มีเลยอะครับผม
อ๋องั้นก็เอาอะแดปเตอร์ก่อนก็ได้ครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็คือคุณพานุพัฒน์ก็คือสะดวกรับเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์อย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับผมก็คือถ้ารอเคสรอฟิล์มก็จะอีกนานใช่ไหมครับดังนั้นก็เอาแต่ตัวอะแดปเตอร์ก่อนก็ได้ครับผม
ครับ ใช่เลยครับผม ครับผมครับตรงนี้เดี๋ยวทางเบนจามินประสานงานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ครับเพราะว่าผมเห็นคนรอเยอะอยู่นะครับออเดอร์มันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมออเดอร์เยอะเลยครับ
อ๋อครับผม ทีหลังก็มีแบบจำกัดออร์เดอร์หน่อยนะครับเพราะว่าบางคนเขาต้องการมัน
ครับ
สงสารคนอื่นน่ะครับผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับแต่คนอื่นเขาต้องการน่ะครับผมนะครับ
อืมครับอย่างไรแล้วก็คือทางในส่วนของผู้ใหญ่ของทางเราอะครับได้รับทราบแล้วนะครับ
ครับผมครับ โอเคครับผม
ครับตรงนี้ข้อมูลเรียบร้อยนะครับ
แล้วส่งมาวันไหนครับ
ครับตรงนี้นะครับผมอย่างไรแล้วเดี๋ยวทางเบนจามินจะส่งเรื่องประสานงานตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับผม
โอ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมเขาบายสวัสดีครับ
ส สวัสดีครับ